เจ้าฟ้าสิริวัณณวรี เสด็จบำเพ็ญพระกุศล เนื่องในวาระคล้ายวันประสูติ เมื่อวันที่ แปด มกราคม พศสองพันห้าร้อยหกสิบห้า เพจ เฟซบุ๊ก สำนักงานเลขานุการ สมเด็จพระสังฆราช ได้โพสต์ข้อความระบุว่า วันเสาร์ที่ แปด มกราคม พศสองพันห้าร้อยหกสิบห้า เนื่องในวาระคล้ายวันประสูติ สมเด็จพระเจ้าลูกเธอ เจ้าฟ้าสิริวัณณวรีนารีรัตนราชกัญญา เสด็จไปพระอุโบสถ วัดราชบพิตรสถิตมหาสีมาราม ทรงบำเพ็ญพระกุศล ถวายจตุปัจจัยไทยธรรม แด่เจ้าพระคุณ สมเด็จพระอริยวงศาคตญาณ สมเด็จพระสังฆราช สกลมหาสังฆปรินายก ขอขอบคุณข้อมูลจากข่าวสดขอบคุณค่ะ